เอาละครับ เรามาแกะกล่องกันดีกว่า นี่คือ UGREEN เอ ซี หนึ่งพันสามร้อย ครับ เป็น Wireless Adapter นะฮะ หรือตัวรับสัญญาณ Wi-Fi นั่นเองนะฮะ ก็ตัวนี้ได้มาในราคาประมาณ หกเจ็ดร้อย นะฮะ ไปจัดกันได้ครับที่ ugreen เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะ อันนี้ก็เป็นของแถมนะฮะ ที่เขาแถมมานะฮะ ผมดูหน้าตามาแล้วเนี่ย ว้าวซ่า มันน่าจะดี ก่อนอื่นเรามาแกะกล่องกันดีกว่านะครับ นี่ใหม่ๆเลยสดๆเลยฮะน้องๆ นี่ โอเค Open นะฮะ แล้วก็ขึ้นมา ว้าว อ้าว คู่มือ คู่มือออกมาก่อนแล้วนะฮะ ก็คาดว่าน่าจะไม่ได้อ่านนะ อ่ะ ไม่มีอะไร เราก็วางไว้นะฮะ แล้วก็วางไว้ อันนี้ก็มีแผ่นซีดีนะฮะ ซึ่งเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะ นี่ มาดูตัวพระเอกของเราดีกว่า เชดโดใหญ่กว่าที่คิดนะฮะ ใหญ่กว่าที่คิด UGREEN นะฮะ เป็นไง หน้าตาดูดีเลย นี่ มีโอ้ยเฮ้ยโคตรเท่อะดูดิ สมมติเสียบไปใช่ป่ะ หน้าตามันดีมากเลยเนี่ย ดูเชดโดอันนี้เดี๋ยวขอดูสเปคกันสักหน่อยนะ อันนี้เป็น Wi-Fi เอ ซี นะฮะ เป็น เอ ซี หนึ่งพันสามร้อย แล้วก็มีเสาสัญญาณสองอันนะฮะ ซึ่งจะทำให้เรียกได้ว่ารับสัญญาณได้แบบเต็ม performance นั่นเองนะฮะ เป็น High Gain Antenna นะฮะ ก็ถ้าตามกล่องเนี่ยเขาก็บอกว่า Dual Band Signal เนี่ยสำหรับความเร็วนะฮะ ก็ Wi-Fi เอ ซี ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้า ห้าจี เนี่ยก็ได้ แปดร้อยหกสิบเจ็ด Megabit per second นะฮะ แล้วก็ สองจุดสี่ จี เนี่ยก็ได้ สี่ร้อย Megabit per second นะฮะ แล้วก็มี ไมโม นะฮะ ก็ทำให้สัญญาณมัน stable มากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็สามารถใช้ได้ทั้ง Windows นะฮะ โอ เอส Linux นะฮะ คุ้ม ผมว่าคุ้มนะสำหรับราคานี้ แล้วซื้อใน Shopee เนี่ย ถ้าใครมีคูปองเนี่ยมันลดอีกนะคุณเนี่ย ใช้คงใช้คอยเนี่ย ใช่ไหม ของถูกแต่ดีมันต้องมีอยู่จริงบ้างแหละนะ เออ มา เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่า มันจะดุดันสักแค่ไหนกันเชียวนะครับนะ อ่า นี่ฮะเดี๋ยวผมจะเสียบใช้มันแล้วนะฮะ ก็ผมจะลองเสียบที่หน้าเครื่องเลยนะ เพื่อแบบว่า อ่ะเผื่อใช้จริงว่ามันเป็นยังไง ไฟขึ้นหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีไฟขึ้นเลยเหรอ อ่า มาแล้วนี่ไฟขึ้นแล้วฮะ สัญญาณมาแล้ว ฮัลโหล มาเดี๋ยวมาดูที่หน้าคอมดีกว่านะครับ ว่าความเร็วมันจะสักเท่าไหร่กันเชียวนะฮะ ก่อนอื่นเลยผมขอถอดสายแลนออกก่อนแล้วกันนะครับ ในการ test อ่ะ นี่ชัวร์แล้วสายแลนออกแล้วนะ
ก่อนอื่นเลยเข้าเว็บ ugreen นะฮะแล้วก็พิมพ์รหัสสินค้าลงไปนะครับ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดไฟล์มาจากนั้นทำการติดตั้ง driver ได้เลยนะ เพียงเท่านี้ก็จะสามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเองนะครับผม มาครับเดี๋ยวเรามา test กันเลยดีกว่านะฮะ speed ว่ามันจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับตัว สอง จุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะฮะ ไปเลยครับ ความเร็วเท่าไหร่อยากรู้แล้วมาแล้วครับ แปดสิบ นะครับ โอ้โห ก็ถือว่ากำลังดีนะ แต่แต่ว่า latency มันขึ้นเนี่ย อันนี้เป็นความผิดพลาดของผมเอง ผมน่าจะไม่ได้รีเครื่องตอนลง driver นะ มันก็ทำให้แปลกๆนิดนึงนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันใช้งานได้ปกติเลยนะฮะ ก็อันนี้อาจจะดูแบบ เอ้ย มัน ping เยอะจังเลยอะไรอย่างเงี้ย จริงๆมันไม่ได้เยอะแบบนี้นะเอ้ยส่วนอัพโหลดเนี่ยก็ดูดีนะ หรือเปล่า <laughs> หรือเปล่า อันนี้เป็นปัญหาส่วนตัวนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ปัญหาที่อุปกรณ์นะครับ อันนี้เป็นปัญหาส่วนตัวล้วนๆเลยนะฮะ อ่า แต่ความเร็วเนี่ยก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ถือว่าโอเคเลย
อ่าครับ มามา test กันที่ ห้า กิกะเฮิรตซ์บ้างนะฮะ ตอนนี้มาครับ สี่ร้อย กว่าเมก ถือว่าโอเคเลยทีเดียวโอ้โหห้าร้อย มาแล้ว เฮ้ย ผมโอเคเลยนะสำหรับ ห้าร้อย เมกเนี่ย เออ speed มันค่อนข้างโอเคเลย นั้นเดี๋ยวเรามาดูอัปโหลดกันบ้างดีกว่าว่าอัปโหลดมันจะไปสักแค่ไหนนะฮะ ตอนนี้มาแล้ว สองร้อย โอ้ยโอ้โหหกร้อย ไปแล้วครับ หกร้อย กว่า เกินปุยมุ้ย เห็นไหม latency มันคนละเรื่องเลยเห็นไหม อันนี้คือตัว ห้า กิกะเฮิรตซ์เนี่ยดู latency ครับ น้อยกว่าอันนู้นอีก น้อยกว่าตัว สองจุดสี่ เพราะว่าอันนั้นมันมีปัญหา อันนี้ผม restart เครื่องแล้วนะครับ ก็เลยมา test ดูเนี่ยก็ เออ ความเร็วประมาณนี้ผมรับได้เลยนะครับ ถือว่าดีเลยทีเดียวนะฮะ ตอนนี้ ดาวน์โหลดเนี่ย ห้าร้อย นะฮะ อัพโหลดอยู่ประมาณ สามร้อยเก้าสิบ สี่ร้อย ประมาณนี้นะ ก็ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวสำหรับตัว UGREEN ตัวนี้นะฮะ เอ ซี หนึ่งพันสามร้อย นะฮะ
อันนี้เราจะเอาเสาเก่าออกก่อนนะฮะ อันนี้ก็เป็นตัวถูกๆนะฮะ เป็น เอ ซี แบบถูกๆเลย ตัวแบบ สองสามร้อย นะฮะ มาเจอตัวนี้กันบ้างนะ ว่ามันจะ ดุเดือดเลือดพล่านหรือเปล่านะฮะ อ่ะ ต่อไปแล้ว อ่า นี่นะฮะ มาแล้ว มาดู อันนี้ตัวธรรมดานะ แต่ผมว่าปิงเยอะมากนะครับ latency คือ แปดสิบ เก้าสิบ ถือว่าเยอะจริงๆนะครับ อันนี้ บ่ไหวนะฮะ แต่ก็ทำไงได้ครับ นี่มันห้องข้างล่างนะ มันก็ ต้องมีกันบ้างนะครับ แต่ถือว่าลื่นเลย อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ห้าสิบ เมก อันนี้ เจ็ดสิบ เมกครับ อัพโหลดประมาณนี้นะฮะ ฮะ นี่ test สดๆเลย ไปเลย ปื๊ดปื๊ดไปยังไง มาไหม สองร้อย สองร้อยหกสิบเก้านะเมื่อกี้ ก็ตีไปประมาณ สองร้อยหกสิบ สองร้อยห้าสิบ ประมาณนี้นะฮะ ก็ เฮ้ย โอ้โห มาว่ะ มาว่ะ เอาว่ะ เอา ไปอีกดิ ไปดิ แต่อันนี้เท่าก็โอเคแล้วห้องข้างล่างนะ มันก็ห่างอยู่ประมาณนึงนะครับ แล้วก็มีกำพงกำแพงอะไรด้วย ซึ่งได้เท่านี้ผมว่าโอเคนะ ถ้าให้แรงกว่านี้ผมว่าผมต้องเปลี่ยนเราเตอร์แล้วล่ะนะ ที่มันส่งสัญญาณแรงกว่านี้ เพราะว่าตัวรับผมว่าโอเคแล้วนะครับ ก็จบเท่านี้แล้วกันคลิปนี้ นี่ใช้จริงนะฮะ
ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาดูนะฮะ ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้า ฝากกด Subscribe ฝากกด Like กดแชร์นะฮะ ก็ ยังไงไว้เจอกัน บ๊ายบายครับผมจุ๊กรู